สนุก
ใจ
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 ต้องมีสลากต้องมีสลาก
ใจนะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหมคะ
จับรางวัลพิเศษก่อน
เหรอ
มีมีของพิเศษให้
ได้บ้านหลังนี้
อ้าว
ได้บ้านหลังนี้ใช่ไหม
เอาของมาวางก่อนดีกว่า
อ่าได้ได้
ได้บ้านหลังนี้
ต้องเอาของมาวางก่อน
ไม่โชว์เลยอยู่ไหนของเรา
เอา
ไม่โชว์เลย
เอาวาง
ได้บ้านหลังนี้ ได้บ้านหลังนี้
โอเคไหมคะ
ของดีเป็นมงคลนะจ๊ะ
โชว์บินภูหน่อย
อยากได้
อ๋อแบงค์สอง
อยากได้ อยากได้
อ่าจับจับจับโอ้มานั่งมูลค่า
แกะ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 
ปล่อยก่อนจับปล่อยก่อนเดี๋ยวจับฉลากไงได้มีมือจับ
แกะออกมาเลย นี่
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 อ่าเปิดดูสิ
ว้าว
ได้ไหม
ได้เปล่า
เขียนว่าอะไร
ฮัลโหลจ้าแขก
อ่านดัง
กำลัง
เขียนว่าอะไร
จับฉลาก
อ่าไม่ได้
ได้โอเค
ไม่ได้
เสียงดังเลย
อ่า
วนขวาวนขวานะ
หมู
วนนี่วน
หมูยังไม่เห็นของเหรอ
อ้าวเปิดอ่านดังๆด้วย
ที่ซื้อให้อ่ะ
อ่า
ใช่วันของคุณแต่ต่อไปคุณจะโชคดี
อ่าไม่ได้
น่ารักมากเลยอ่ะ
หนูขอจับ
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วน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 
จ้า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 เดี๋ยวจะทำให้ด่วนด่วนด่วนเลยจ้ะ
อ่านดัง
พอใจแล้ว
โอ๊ยวนไม่ได้ยาย
เออเล็กไม่ชอบเซอร์ไพรส์
เราไม่ได้หรอกนั่นคือโชคดี
ๆ เดี๋ยวจ้า
อดแท้อดคำเดียวเท่านั้นคำเดียวเท่านั้น
แขกแขกแขก
วันนี้จับฉลากไม่ได้แต่คุณจะมีโชคดีในปีนี้ โอ้พันทอง
อ้าวจับพันคุณพ่ออ่ะ
อดเลย
งานงานจับให้พ่อ
อ้าวหัวหน้ามาเร็วครบอ้าวอ้าวข้าจอน
หันมาอ่านข้างนี้นะ
อ่านดังๆหน่อย
ของเล็ก
เนี่ยน่ารัก
เฮ้ยได้เลยวะใจเยอะ
โอ้โหทำแรกเลย
อดเลยไม่ได้ใส่แว่นไว้อ่านไม่ออก
เอาเร็วๆใครอ้าวหมู
ได้แก่หมูโชคดีก็เลยไพ่ได้
อ้าวเปิดเปิดกลางแล้วออกกล้องเลย
คุณคือผู้โชคดีแต่ไม่ใช่ตอนนี้
เอาให้เอา
น้องอ่ะ
ไอ้พบก่อนอ่ะ
โอ้โหรางวัลนี้ทำไมออกยากเนี่ยของดีต้องอยู่กับคนดีจริงๆนะเนี่ย
ปีใหม่แล้วขอให้โชคดีทำบุญเยอะๆจะได้มีโชค
ไม่ได้อ่ะเอาไว้ทีม
ไม่ได้
จับตั้งเด็ก
จะมีโชค
เฮ้ยมีเปล่าวะจับตั้งเด็ก
เฮ้ยจับไปแล้วงั้นลูก
กูว่าในนั้นน่ะไม่มีเลย
เอาไว้
เฮ้ย กูว่าในนั้นไม่มีเลยคุณเชื่อกูเถอะ มันอยู่ที่เล็กหมดเลย
อย่าเสียใจ
เห็นไหม
เอาไปลิงจับจบ
อ่านให้ดีนะ
อย่าเสียใจเลยนะเราไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
เอาหมีไปกอดแทน
อะไรนะ
เอาหมีไปกอดแทน
เอาหมีไปหมีภูอยู่ไหน
ว้าว
นี่นี่นี่อยู่นี่นี่
อ่าเอาหมีไป
อ้าว
ไปแล้วอ่ะขอบคุณค่ะ
อะไรจ๊ะ
ไม่จับเลย
เอ้ยไอ้หนอง
นี่นี่นี่
โทเนาะ
ก็มันเหลือน้อย
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าเมื่อกี้คำพูดกูผิดแล้วเมื่อกี้ อดทีแรกแต่ครั้งท้ายกูอาจจะได้อย่างอื่น
ที่รักใบอื่นมีเยอะแยะทำไมไม่เลือกจ้า
เอาไป
ใครไม่จับ
เอา
ของประยง
กูยังกูยังหมูจับยังจับยัง
อ้าวเปิด
อดอีกใบนี้
เฮ้ยทำไมไม่ออก
อะไรวะมามา
อ้าวไม่ได้
ได้ได้ถ้าถ้าเกิดกูไม่ได้แสดงว่าอยู่ที่มันหมด
อยู่ที่มันหมด อยู่ที่มันหมด
วันนี้ดีใจที่ได้มาเจอเพื่อนๆเลยยอมให้เพื่อนได้ไป
ไม่มึงอะรอดมึงอะรอดตัวมึงอะรอดตัวได้ใช่ไหม
นี่สงสัยหลานได้แล้วล่ะโอ้งั้นมันฉลากมันมีแค่นี้เลย
เฮ้ยมีหลาย
เอาอ่านหน่อยโอนอีก
ไม่รู้เนี่ย
ไอ้คนดูนี่มันดูไม่ดี
ครบหรือยังหมูเอาไปแล้ว ใครยัง
นี่ยัง
จับแทนอาไง
ฉันยังไม่ได้จับ
จับแทนอาไง
ให้โอกาสดิสามคนเลยอ่ะ
ตากล้องตากล้องให้ตากล้อง
เดี๋ยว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 ใจเย็น
ให้เด็กๆให้เด็ก
ๆได้แล้วแหละ
โชคดี
เดี๋ยวก่อนอ้าวได้แล้ว
โอ้โหอยากได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เบอร์อะไร
เออเบอร์ไว้เบอร์เบอร์เบอร์ไว้
เบอร์อะไร
เฮ้ยเบอร์ไว้
ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง
เอาเบอร์เลขท้ายดิ
ศูนย์หนึ่ง
ฮะ
ศูนย์หนึ่ง
อะไรศูนย์หนึ่ง
อ่าเก็บไว้เอาไปใส่กรอบให้ดี
เด็กตึกยังไม่
ไอ้แถมกรอบล่ะ
อะไรอีกล่ะ
ยังไม่ได้
แถมกรอบเหรอ
ได้เปล่า
ได้
โอ้ยตากล้องทำงานตั้งนักหนักไม่เห็นได้เลย
นี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่
เอ้ยทำไมเดี๋ยวไปสุดท้าย แต่แล้วแต่คิดว่ามีคนอ่านผิดไปคน
ใส่ลูกฉันไหน
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปด
เป็นธนบัตรในหลวงจ้ะ
เก็บไปเองแน่เลย
วันนี้เฮ นี่เจ้าของได้เอง
เขาเขาเขา
ว่าแล้วมีการมีการสอดไส้แน่นอน
เขา
เดี๋ยวกูจะบอกเดี๋ยวกูจะบอกครอบครัวข่าวบอกว่ามึงสอดไส้
กักกัก